สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำที่กดน้ำยาล้างจานนะครับ D I Y แบบของใช้ในบ้าน นี่คือซิ้งค์ล้างจานนะครับที่บ้าน เห็น เห็นนี่ไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูสำหรับใส่ก๊อกที่เขาทำมาเผื่อไว้นะครับ เหมือนกับด้านนี้ที่เป็นที่ก๊อกเอาโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ รูนี้จะเป็นรูสำรอง เดี๋ยวเราจะใช้รูนี้ครับ มา D I Y ที่กดน้ำยาล้างจานกัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีนี่ครับ ขวดแชมพูเก่าแบบฝาปั๊ม อย่าทิ้งนะครับ ใช้เสร็จแล้ว แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับผม มาดูกันเลย อันดับแรกแล้วก็งัดฝานี่ออกมาก่อนนะครับ ใช้เล็บก็ได้ครับ
เอามีดอะมีด
นี่ครับ ฝาที่เขาอุดมา ก็จะเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ พอเรางัดฝาเสร็จแล้วก็ไปเทน้ำยาล้างจาน ใส่ในขวดแชมพูเลยครับ โอเค เมื่อเทน้ำยาเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งเลยครับ
Okay.
เอาขวดแชมพูใส่เข้าไปในรูครับ สวมฝาปั๊มลงไป แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปครับ หมุนข้างล่างช่วยก็ได้ โอเค ถือว่าเสร็จแล้วครับ อ้าว มาถ่ายใกล้ๆหน่อยเสร็จแล้วครับผม ที่กดน้ำยาล้างจานแบบ D I Y ติดตั้งง่ายๆครับ อ้าว กดเลย ลอง นี่
เอามามา
อันนี้ครับ โอ้โห นี่ลูกชายช่วย โอเค เดี๋ยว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  เวลาเราจะหมุนไปด้านนั้นก็ได้นะครับ นี่ ได้หมด ก็เวลาน้ำยาหมดก็หมุนออกมาเติมน้ำยาแค่นั้นเองครับ เราก็จะได้ที่กดน้ำยาล้างจานติดซิงค์ อย่างเก๋ไก๋ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับจากอัศวิน D.I.Y